สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะเอาประกาศฉบับที่ ห้า เตือนฝนตกหนักถึงหนักมาก สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กันยายนนี้ เช็คที่นี่เลย จังหวัดไหนโดนถล่มบ้าง มรสุมกระหน่ำ น้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากนั่นเองครับ วันนี้ก็คือ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมอุตุประกาศเรื่องฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณประเทศไทย และคลื่นลมแรงบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน เป็นฉบับที่ ห้า หนึ่งร้อยแปดสิบหกทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผลกระทบตั้งแต่วันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ ได้ระบุไว้ว่าในช่วงวันที่ สิบสี่ ถึง สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง โดยมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางพื้นที่ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตกนั่นเองครับ จึงขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าว ให้ระวังอันตรายจากฝนที่ตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสม ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากด้วย โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่าน และพื้นที่ลุ่มเอาไว้ด้วยนั่นเองครับ ทั้งนี้เนื่องจากร่องมรสุมเลื่อนลงมาพาดผ่านภาคเหนือตอนล่าง ภาคกลางตอนบน และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เข้าสู่หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลาง ประกอบกับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางที่พัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทย มีกำลังแรงขึ้นเป็นกำลังค่อนข้างแรงนั่นเองครับ เราก็มาดูว่าจังหวัดที่คาดว่าจะมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งก็มีดังนี้กันเลยนะครับ เริ่มกันที่วันที่ สิบสี่ ก็คือวันนี้ สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปดูที่ภาคเหนือที่จังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางที่จังหวัดนครสวรรค์ ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ที่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล มาดูข้ามมาที่วันที่ สิบห้า กันยายน สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภาคเหนือก็ที่จังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ ตาก พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลย หนองคาย บึงกาฬ หนองบัวลำพู อุดรธานี สกลนคร นครพนม ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มุกดาหาร มหาสารคาม ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี มาดูที่ภาคกลางที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี และราชบุรี รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ฉะเชิงเทรา ระยอง จันทบุรี และตราด ภาคใต้ที่จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล มาดูวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด กันเลยนะครับ ภาคเหนือที่จังหวัดน่าน แพร่ อุตรดิตถ์ สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดเลย ชัยภูมิ ขอนแก่น มหาสารคาม ร้อยเอ็ด นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางที่จังหวัดนครสวรรค์ อุทัยธานี ชัยนาท สิงห์บุรี อ่างทอง ลพบุรี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสาคร และสมุทรสงคราม รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด มาดูที่ภาคใต้ จังหวัดชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ยะลา ระนอง พังงา ภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบน มีกำลังค่อนข้างแรง โดยมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่า สาม เมตร ส่วนอ่าวไทยตอนล่างมีคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตรนั่นเองครับ จึงขอให้ชาวเรือในบริเวณดังกล่าวเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือในบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง ส่วนเรือเล็กบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยตอนบนควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันดังกล่าวเอาไว้ด้วยนั่นเองครับ จึงขอออกประกาศมาณ ที่นี้ให้ทุกท่านได้รับรู้รับทราบจากกรมอุตุนั่นเองครับ ขอบคุณมากครับ ประกาศณวันที่ สิบสี่ กันยายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา ศูนย์ห้าจุดศูนย์ศูนย์ น ทั้งนี้กรมอุตุวิทยา กรมอุตุนิยมวิทยาจะออกประกาศฉบับต่อไปในวันที่ สิบสี่ คือช่วงเย็นนั่นเองครับ คือเวลา สิบเจ็ดนาฬิกานั่นเองครับ